สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาซุบถั่วฝักยาวใส่หมูสับสู่เบิ่งเด้อจ้า เริ่มแรกก็มาต้มถั่วฝักยาวเราเลยค่ะ ตามด้วยพริกหยวกเนาะค่ะ ต้มให้สุกเลยเด้อค่ะ พอสุกแล้วเราก็มาคั่วหมูสับของเราเลยค่ะ เติมเกลือลงจักหน่อยนะจ้ะ เพื่อให้หมูของเรานุ่มเนาะจ้ะ คั่วจนหมูสับของเราสุกแล้วจ้า พอหมูสับของเราสุกแล้วจ้ะ ก็มาเตรียมตำเลยค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ กับพริกหยวกที่แม่พลอยหั่นไว้แล้วเนาะจ้ะ ที่ต้มสุกแล้วเนาะจ้ะ ก็มาตำเลยค่ะ ตำให้แหลกพอประมาณเนาะจ้ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ก็ตามด้วยหมูสับจ้า หมูสับที่เราคั่วสุกแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็มาปรุงรสเลยค่ะ ตามด้วยพริกป่นจ้า ตามด้วยผงนัวจ้า ผงชูรสเนาะจ้า ตามด้วยต้นหอมจ้า แล้วก็หอมเปรย์นำเด้อจ้า ผักชีใบเลื่อยอะจ้า ตามด้วยน้ำปลาจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วเนาะจ้า แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ซุปถั่วฝักยาวใส่หมูสับของแม่พลอยแซ่บแซ่บจ้าเพื่อนๆ